ครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วเรามาดูเกมกันต่อนะครับ
โอ้โห
อ่า
หายจากตรงหนึ่งไป
อ่าไอ้เงียบๆให้ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะงึบอีกไหม
<laughs> งึบอีกไหมเออว่าหน้าจอจะดับลงมาอีกไหม
โอเคโอเค อ่ะตอนนี้ไม่มีการหยุดกันต่อเนื่องครับแต่นูนุ
ครับผมแต่มีมวยมาก่อนเลยชุดใหญ่ตรงกลางนูนูโปรเปียเปียปะใส่เข้าไปพี่จูเดินเคาะเดินตีถ้วยถังกำลังหม้อจากคิวคิวตามมาตีแต่ว่าตอนนี้
เอ้ยเอ้ย เออมาดิเออเออ
flicker หนีได้อยู่
โอ้ยเคสเคสเอ็นนี่คือฮิวฮิวเลียแล้วนะ
โอ้ย อ่าหิวจนหมดมือ
เออ โอ้โห
เอาแต่ตรงนี้เอาเกสเซิร์ตเดินมาแล้วตรงนี้แล้วจะเป็นการว่าโดนสวนแทนครับคิวคิว first blood ไปเลยไหลมาต่อที่
แวบ
red buff ซะด้วย
จ้ากลิ่นเกมห้ามาแล้วเอาเอาตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ย เอาตรงนี้เลยเหรอเอามังกรอยู่มังกรใหญ่ไม่ขึ้น
เออ โอ้โหแค่ first blood แล้วเป็น red buff
โอ้โหกลิ่นมาแล้วอ่ะ โอ้จับกลิ่นได้ซะด้วย
อืม
แล้ว เอส วาย
ครับผม
อารุมเจาะเลนข้างจริงๆ อารัมเลนข้าง
อารามเลนข้าง
สูตรไหน
อ๋อ
เออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ปกติคือเหมือนแบบว่าถ้าเล่น offlane เนี่ยมันจะต้องถ้าถ้าเราแบบสู้กับฝั่งตรงข้ามมันต้องอยู่กับเขานานๆ
อ่า
เอออย่าให้เขาไปเติมเกม
โอ
จับ้เลย
จับเลยลังเอาไว้แบบ
เอ้ยเอ้ยคำคำนี้ skin ไหนวะเนี่ย
จุดขาเธอไว้จะไม่ให้เธอไป
เออแต่คำนี้ skin นี้มันดูแบบ
อ๋อ skin skin marching marching band marching band
เท่อะ อ๋อ
skin เป่าแต่
เอาเป่าแต่
เออ
โอ้โห
skin ใหม่ ล่าสัตว์ล่าสุดล่าสุด
ล่าสุด <laughs> ล่าสุดโอเค อ่านะ
เข้าป่าซะแล้วล่าสัตว์
อืม เป็นนายพรานเฉย
เออ
ปล่อยต่อ
ไม่รอแล้วนะ
เออไม่รู้ว่าจะรอหรือไม่รอแต่ตอนนี้นี่พอนำไปหนึ่งต่อศูนย์เงินก็ยังไม่ได้ห่างกันมาก
ครับ
อ่าถ้าดูจากการประคองเกมแล้วนะ late game บุรีรัมย์ได้เปรียบแน่ๆอ่าคาเฟนี่อาร์อี
อืม
damage จากฉีอ่ามาแบบเต็มๆ
อ่าตัว
แต่ถ้ามองไปฝั่งตรงข้าม ก็คือคือการมาดูหน้ามันก่อนเดี๋ยว
ครับผม มาตรงนี้บริเวณหน้ามังกรใหญ่ครับบุรีรัมย์จับจองพื้นที่อยู่ วี ซี เอฟ จดจดจ้องจ้องแต่ว่า เอส วาย มาเติมไม่ทันนะ โอ้ฝ่ายนี่ยืนรอแล้วสตาร์ไนท์สอดขึ้นมาแล้วยกมาได้ตัวของน้องแบงค์เรียบร้อยครับหายไปเลยครับฟลิกเกอร์ยัดเข้าไปด้วยเดอะบรอเลอร์แล้วต้องกดเกิดใหม่มาเลยน้องแบงค์
เอ้ย ชัดยังชัดยัง
ชัดแล้วใช่ไหมเริ่มชัดแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าเริ่มเริ่มเริ่มปรับโฟกัสตอนนี้เริ่มปรับโฟกัส
อืม
อ่าอาจจะยังไม่ชัดมากอืม นะแต่ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่นะแต่ว่าสองครั้งนะประสบความสำเร็จจากฝั่งของบุรีรัมย์
ถูกต้อง
อ่าและพอเป็นตัวฮีโร่ท้ายเกมนะครับได้ช่วงต้นเกมเยอะนะมันก็จะมีการเร่งเกมมา เป็นช่วงท้ายเกมเร็วขึ้น
ครับ
งงไหม
อ่ะ
เออไม่งงหรอกก็คือเก่งเร็วขึ้นสรุปเลย
อ่ะ late game จะมาถึงเร็วขึ้น
ถูกต้อง
เออ
นะครับผม อืมแต่ข้างบนนี่แหละเป็นความสงสัยของหลายๆคนว่า
อ่า
เอส อาร์ วาย เจอกับ โอ๊ะก็ไม่ได้มีจับก็ปล่อยเขาเดินเฉยๆนะ
ใช่ครับ คือจับไปก็ไม่ได้คุ้มอะไรนะจับไปก็คือต้องจับใต้ป้อมอย่างอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออ แล้วนั่นเอง
สตาร์ไนท์สอดมาเป้าหมายอยู่ที่ดีบูมครับแล้วเล็งแบบเป้าเดียวแล้วฟิกเกอร์เดินตามมาแล้วตัวของทางเกสเซอร์ตามไปล่าได้ด้วย
อุ้ย อ้าว อ่าตอนแรกเนี่ยอ้าวเพราะว่าเกสเซิร์ตเนี่ยเหมือนไม่ได้เล็งดีบูมครับพร้อมกับนูนุนะครับไปไล่ตัวของคิวคิวก่อนแต่สุดท้ายพอเห็นว่าเอ้ยดีบูมเลือดน้อย
อ่า อืม
ก็ตามไปยาม
อืมครับมาตรงนี้ลุมสกรรมยำใส่ปิชูจะตายโดนปรบเปียะเดอะเวิลด์ใกล้สกอร์มาแล้วหม่งเข้าไปใส่จากฝั่งน้องแบงค์แล้วแลกกันมาตรงนี้โอ้โหแลกกันอุตลุดเหมือนกัน
อ่าผมให้สองคำเลย
ทำไมฮะ
กระหน่ำ
อืม
จากบุรีรัมย์
กระหน่ำจริงๆ
เออห้าหนึ่งครับโอ้โหมีร้อยนัด อืมยิงยาวๆถ้าทันก็ไม่ธรรมดานะ
ครับผม อ่า
ห้าหนึ่งร้อยนัด
<laughs> ห้าถึงร้อยนัดอุ้ยสไลด์มาแต่ว่าช่วงต้นครับยังไม่แรงเท่าไหร่ครับ
อืม
หัวของนูนูเองเดินออกไปอย่างฟรีๆ
ต้องการกล้าม
ด้านบนภาพตัดกลับมา
ก็ยังไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแถมเคลียร์ช้ากว่าด้วยเอสวาย
เออ ครับ เออโอเวอร์ไฟนี่แวะออกไปตลอด
อืม
โอ้แล้วนูนูนี่เดินไปที่ไหนนี่ก็คือแบบวัดกล้ามแขนอย่างเดียวเลย
ใช่
เออยกบ่อยมาก เออ เอานะตอนนี้ ดูกันสนุกสนานโดยเฉพาะฝั่งแฟนคลับบุรีรัมย์นะที่มีความได้เปรียบแบบชัดเจนและเข้าไฟท์ทุกครั้งนี่เด็ดขาดมากๆและยิ่งมีฮิวจากเคสเอด้วยเคสเอนี่สายนี้เป็นของเขาเลย
ครับผม ถูกต้อง อ่า
เออโลมมิ่งสายยืนติด carry
แบบ พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง babysit มาตั้งแต่เกมจักรวาลเก่าอ่ะ
เออ ครับแล้วมุมนี้ออมหลังมาหาดีบูมไปแล้วสไลด์เปิดปุ่มวิ่งหนีไปก่อนครับ ดูหน้าแชมเปี้ยนออกมา
สี่นาที timing ดีครับป้อมด้านล่างได้แน่ๆนะครับ
ขอไปแล้ว
จังหวะต่อเนื่องของบุรีรัมย์ครับน่าจะมีหลังจากนี้นับจนถึงช่วงประมาณแปดนาทีเลย
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าก็ได้เปรียบแบบอ่าเป็นนายพรานอ่ะ
อืมทำไมฮะ
อืม อ่าพูดต่อไม่ได้
อ๋อโอเค
อืมล่าล่าเลยล่า
เออออกล่าเลย
อ่าออกล่าเลยออกล่า animal
เออแล้วเขา มาด้านบนตรงนี้ครับสวายยคนเดินนูนุโผล่หน้ามาก่อนแล้ว
มาแล้ว
แล้วปล่อย หมูฟาซ่าสกามาแล้วจับหมับเข้าให้แล้วน้องแบงค์โดดทันทีตรงนี้แต่ว่าจะปิดสกอร์ใครไม่ได้เป็นตัวแข็งมาก่อนหิวใหญ่จากทางฝั่งของ
จับแล้ว
เคเอสเอแต่สุดท้ายเดอะเวิลด์ตายลงไปจนได้ครับตรงนี้เราเพลจะเข้ามาเกาก่อนจากทางฝั่งของ
เอาเอาเอา
เกสเซอร์แต่ว่ามีตัวแข็งเหมือนกันแล้วโดดมงสวนคืนมาได้ชัดดาวปิดคอมไปหนึ่งทีแลกกันมาครับสองต่อสองตรงนี้
โอ้ยภาพ
แต่ว่าด้านล่างดีบูมดันไปกันแล้วหนึ่ง tower ครับ
โอ้ภาพไม่เหมือนเดิมครับบุรีรัมย์เข้าไปโถมผมกระหน่ำครับแต่ได้มาเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเสียเพราะเสียป้อมด้านล่างให้ดีบูมและเสีย
อืม
shutdown ให้ฝั่งตรงข้าม
แล้วเหมือนจะไปต่อด้วยนะครับเนี่ย
สองเท้าโปรคืนนี้มีโปร
สองดาว โอ้โห
โอ้ได้ไปเลยสองเท้า
จากจังหวะด้านบน
ไม่เต็มไม่เลิก
โอ้โห
เอาละ
เทรดกันรัวๆเหมือนกันตรงนี้
เงินกลับมาเท่าแม้สกอร์ kill จะห่างนะฮะ
อ่า ถูกต้อง
เป็นสิ่งที่ เอส อาร์ วาย ตัดสินใจได้ดีที่จับมับตรงนั้น
อืม
และเป็นการเปิดไฟครับเตรงเตรงเตรงกันเลยเดียว
จับหมับแน่นๆ
ถ้าดูข้างบนเนี่ยคือฝั่งของบุรีรัมย์แอบใช้เวลาในการเก็บนานขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวที่ไปอยู่ข้างบนน่ะมันไม่ได้บางๆเหมือนดีบูมแล้ว
ต้อง
มันมีแต่ตัวหนาๆ
เออแล้วยกสายไหนมาแล้วแต่ล้ำหน้าขนาดนี้กรรมการเป่าดังปี๊ดเลยครับคิวคิวหายไปก่อนแล้วตัวของพี่ยูเองโดนจับมาทางด้านซ้ายน้องแบงค์เองก็ไม่รอดเหมือนกันเกสเซอร์เข้ามาถึงตัว
โอ้โหภาพที่เปลี่ยนไปด้านบนกลับมาเขียนครับภาพเดิมที่เลนกลางเร็วมากครับบุรีรัมย์
อืม
เฮ้ย
การที่ไม่มี เอส วาย เอส วาย คือมาเติมได้ช้ากว่ามันทำให้ดูเสียเปรียบมากๆนะแล้วก็ดีบูเมื่อกี้เสีย flicker ไปด้วยนะครับ
วิ่งสายวิ่งสายวิ่งไปกระหน่ำครับ
เออแล้วจะบินแล้วจับมงจะมงลงมาเคลียร์ wave ก่อนตรงกลางตรงแบงค์แต่ว่าเคลียร์ wave ใหม่ก็กำลังจะมานะครับ
โหแล้วดู
เรายังอยู่กันครบด้วย
กระดิ่ง
ทางฝั่งบุรีรัมย์
กุ้งกิ้งสามอัน
อืม
มาแล้วยกล้อเอ้า
ยกอ้าวบาดเกือบโดนพี่จู
โอ้โหมัน
โดนไปนิดหน่อยครับแต่ว่ายังเคลียร์ wave ได้อยู่แต่ว่าได้ทำว่าด้านบนไปนะ
พี่ชูกำลังจะเหินหมัดมาเลยเจอไซนายกกลางทาง
เออ แหมโดนคุมกำเนิด
แหมนึกว่ากระโจนลงน้ำเมื่อกี้
ครับผม
แต่ก็มายามที่เลนกลางนะแต่ว่าคีปไม่มีนะครับอาจจะต้องครับโยกไปเลนอื่นบุรีรัมย์
ครับ
ตอนนี้สกอร์นำมาเก้าสามแต่เงินไม่ได้นำเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะแต่ว่าคุมสถานการณ์กลับมาได้
อืม
อ่าเริ่มรู้แล้วว่าการเล็งตัวหนาๆไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับต้องเน้นตัวบางๆอย่าง คิว คิว หรือดีบูม
อืม
อ่าเพราะว่า combo เดียวยกโดยนุนุและจบโดยแกสเซิร์ตได้ง่าย
อ่า
นะครับถ้าไปเสียเวลาตัวหนาภาพด้านบนโอ้โหผักสอง้
โอ ย แบบยังไงดีเราจับปัดมาแล้วจับหมับเข้าให้เป็นใครที่โดนจับเป็นทางฝั่งของ The World แต่ว่ายังมีคนที่ให้ทางฝั่งของเคเซได้อยู่ครับแล้วการว่าโดยโดนสวนกลับมา เอส อาร์ วาย ตายไปแทนนะ
ไม่เกินไปที่จะใช้คำว่า โอเวอร์ไฟทลายไฟ
อื
อืมกระโดดไปผลักสองสยองขวัญครับจังหวะแรกไม่มีอะไรแต่จังหวะต่อมาได้ป้อมทันที
ม อ่าจังหวะแรกไม่เป็นไรจังหวะต่อไปได้ป้อมล่าง
ครับผม
แล้วก็น้องแบงค์เองแยกตัวออกมาทำ wave เก็บ creep อะไรอย่างนี้ไปก่อนด้วยนะครับ
เออมีคนบอกเอ้ยนักพากย์เชียร์บุรีรัมย์ก็บุรีรัมย์ได้เปรียบแล้วก็ต้องพูดถึงบุรีรัมย์ไว้ก่อน
ครับผม
นะครับเราจะพูดถึงเกมที่ได้เปรียบมากกว่า
อ่า
เพราะคุณเคยไปอ่านหนังสือไหมไม่เคยมีใครมาเขียนความล้มเหลวของตัวเองนะฮะ
ทำไม เออ
มีแต่คนเขียนความสำเร็จของชีวิต อืมเฮ้ย
เอาแล้วเอ้ยดีบูมมาโดนไล่แล้วตัวแข็งมาก่อนครับรอจะเล่นวิ่งหนีออกไปแต่มีคนโดนจับหมับเข้าให้คือโอเวอร์ฟลายตายลงไปครับแล้วนูนุเข้ามาใช้โป๊เปียะไปถึง ตัวของดีบูมครับไม่สาคูได้สกอร์ไปแล้วตัวนี้พี่ชูเดินมา flicker หนีออกมาก่อนครับจังหวะสุดท้ายสาดฟูซิเลตมาแต่ยังเอาตัวเองออกมาได้อยู่ครับพี่ชู
แต่ wave creep ไม่ได้ทำมานะครับก็เลยไม่ได้ดันป้อมด้านขวาต่อได้นะครับโอ้และไม่ได้เห็นภาพนี้นานมากเลยของลีออนที่ช็อตแต่แดดแต่แดดแต่แดดเนี่ย
อืม เออ
ไล่ช็อตคือคือแบบ หนีลำบากถ้าไม่มีพุ่มตัวของลิดิสก็วิ่งช้ามากเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
เออ
เปิดไปต่อที่มังกรใหญ่ครับโฮลิลัสดราก้อนครับเก็บสอง buff ตรงนี้ ยังถืออิมเพรสเลียไว้อยู่ด้วยนะครับสำหรับบุรีรัมย์
เอาให้คุ้มครับ โอ้เดินแบบต่อเนื่องครับต้องดูว่าถ้า วี ซี เอฟ จะกลับมา เอส อาร์ วาย อาจจะเป็นคีย์หลักสำคัญในการเข้าไปจับเลย
อืม
เออแต่จับแล้วมันจบลำบากเพราะฝั่งตรงข้ามมีเฮเลน
ใช่
จับเฮเลนโดนคาเฟนี่จับคาเฟนี่โดนเพื่อนเฮเลน
อืม
อืม นะฮะเพราะนูนูกับเกสเซิร์ตรวมไปถึงโอเวอร์ไฟครับดูของที่ออกมา damage หนักๆแล้ว
ครับ
นะฮะการจับมาอาจจะไม่ใช่เรื่องดีและตัวของ เอส วาย ไม่ได้รับ damage ฝ่ายเดียวด้วย
ใช่
รับ damage จากเพื่อนนะเพราะเพื่อนก็ต้องนะลง damage กับไอตัวที่โดนจับ
อืม
และส่วนมากถ้าดูจาก skill แล้วก็แอบแอบเป็น เอ แอล อี หนักๆอยู่
ครับ
เออมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ เอส อาร์ วาย จะต้องรับ damage จากเพื่อนไปด้วย
อืม
เพราะว่า skill ห้านะครับเอ่อ Ensnare
อา
มันแชร์ damage กับตัวที่จับด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่หาว่าผมไม่วิเคราะห์ไง
เออ
กลางคืนไม่ได้ฟังนะดิ
เออ เอาให้เน้นๆเอาให้เน้นๆอา
<laughs>
การเงินไม่ได้ห่างนะครับแต่ว่าพื้นที่ดูดีกว่านะครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์เรื่องของการทำ wave ก่อนด้วยนะ ความเป็นความอิสระจาก อาร์ โอ อี ด้วยนั่นแหละนะครับ
โอ้โหนะ ชอบจริงไงยังแบบเอ้ยข้ออ้างไงเจียบุรีรัมย์ตอนบาเลนเซียได้เปรียบ ไม่ได้ฟังใช่ไหม
แล้วสตาร์ทยกมาอีกทีโดนสองตัวฟูเซเลสสาดเข้าไปแบบเต็มๆแล้วตรงกลางเข้ามาแย่ใส่โนโนแต่ว่าเกสเซอร์เขาจะสวนชุดเต็มมาแล้วโดนปัดไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นน้องแบงค์ตายไปแล้วจังหวะผลักของโอเวอร์ฟลาย โอ้ยเราหายแบบนี้สาม สองต่อห้าดูแล้วไม่น่าจะไหวพี่ชูเดินเข้าไปขอเคลียร์ wave creep ก่อนแต่เขาเปลี่ยนเป้าหมายครับมาตีคนแล้วตีป้อมแล้วกลายเป็นว่า
หม่อมวินฟูซีรีส์
ห้าเกม